เสร็จแล้วจ้า ลองอีกรอบ ลองอีกรอบหนึ่ง หุ้นรวมหุ้นรวมของเรานะคะ รวม B ทุกหุ้นค่ะ ทุกหุ้นทุกหวยเล่นได้เลย นะ จะเอาของลาวสตาร์ไปเล่นก็ได้นะ เลขลาวสตาร์ยิ่งสวยเรียงไปเลย ขาดสีก็เลยเติม2 4มา วิ่งรูดซะเลยเนาะ <laughs> แต่เล่น แต่ทำเป็น0 1 2 3 5ซะงั้น แล้ววิ่งรูดมาลง2 4อ้าว ตามนี้ก็แล้วกันนะคะน้องๆค่ะ หุ้นรวมของเราต่อ ฮานอยมัดรวมทุกหวยทุกหุ้นนะคะ คงรู้ดีกันเนาะ ถ้าจะเยอะไปแล้วก็ตัดเล่นนะคะ ตัดเล่นที่เลขเราชอบนะคะ ที่เราคิดว่าจะเข้าถ้าตรงกับอาจารย์ไหนนะคะ สมมติว่าเด่น นะ พี่เด่น3 4 6อาจารย์บางท่าน เด่น2ก็ใส่ไป2 3 2 4 2 6อะไรประมาณนี้ นะคะ เพราะพี่มี2โอ้ นี่เกือบได้เหมือนกันอีกแล้วนะ เลขอะไรจะเหมือนกันเนาะ ตัดทิ้งค่ะ เลขเท่ากันนะบอกตรงเลยว่าตัดทิ้ง ตัดทิ้งประมาณ2ตัว เหมือนกันเลย เลขเหมือนกันเลยที่ทำได้วันนี้เนาะ เท่ากันอะ2กับ7ตัดทิ้งเลยมันเลขตัวเดิม เลขวันนี้โอ้ จะบ้าตาย อะไรจะออกทุกวันทุกวันละเมื่อวานวันนี้ เนาะ27เรามาดีจังเลย27 26ถ้าชอบ2ชอบอะไรนี่ก็เล่นลาวสตาร์กันแล้วกันนะคะ ต่ำสุด ลาวสตาร์ก็เข้านะคะ ชุดเด่นนะชุดรวมนะคะ เป็นชุดรวมได้นะ อย่าง อะไรอะที่พี่แยกให้พวกลาวทีวีอะไรเงี้ย ลาวสตาร์ก็ไปเล่นได้นะคะ เอาลาวสตาร์ไปเล่นได้นะ อย่างนอยสตาร์นอยทีวี นอยโฮดีอะไรก็ได้อย่างเงี้ยเลขชุดนี้นะ เราก็ตัดเล่น2ตัวคิดว่าไม่ขาดทุนหรอก นะ ถ้าเราตัดเล่น2ตัว นะคะว่าไหมพี่ว่าเขาเข้าเยอะอยู่นะวันนี้นะ ถ้าจะลองคิดดูแล้วนะแต่พี่ยังไม่ได้นั่นดู ว่าพี่ให้อะไรมั่ง พี่ไม่อยากดูย้อนหลังอะค่ะน้องๆปวดหัวเนาะ ทำย้อนหลังก็พอแรงแล้วจะมาดูย้อนหลังอีกว่าเตยเข้าอะไรมั่งก็เข้าเยอะอยู่นะพี่ว่านะ ถ้าเราเล่นชุดรวมนะ ถ้าไม่เล่นชุดแยกนะพี่ว่าชุดรวมมาเข้ามากกว่าอีกแต่พี่ก็อยากทำให้เนาะ ชุดรวมชุดแยกเผื่อเล่นง่ายเนาะ แต่ว่าพี่ว่าชุดรวมมันเล่นง่ายกว่าเนาะ เล่นไปเลยเนี่ยของเขาเนี่ย ตัวเด่นๆก็ไป 3 4 3 6 4 6แค่เนี้ย ทุกหวยทุกหุ้นน่ะ ลองดูนะ ถ้าเราจะรูดก็รูดแค่2ตัวนะคะน้องๆนะ ที่จริง0ก็เด่นนะ แต่เด่นมากทุกวันนะพี่ก็ไม่ให้เด่นละ วันนี้กะว่าจะให้เด่นนะ แต่ก็มานะ มาเยอะด้วยนะ กะว่าจะให้เด่นเหมือนกันก็เลย เอาออกให้เขาพักผ่อนสักวันหนึ่ง วันนี้อีก พี่ก็ไม่ให้เขาเด่น ที่จริงเขาก็เด่นเหมือนกันนะ เด่นทุกวันเลยศูนย์นะ ว่าศูนย์มาทุกวันอยู่แล้ว อย่างพี่พูดเคยพูดไปเนาะ0กับ9ไม่มา0ก็มา9 2ตัวนี้แหละ แล้วก็1 3ตัวนะ0 1 9เนี่ยสุดยอดของเขาเลย ของหวยหุ้นทุกหุ้นทุกหวยนะ ก็จะหยุดตรงนี้ จะว่าจะหยุด5นี้มันก็ มันก็บาง แล้วแต่เลขไหลนะคะ ถ้าจะ5มาเนาะ5มานี่ก็ไหลปูดปาดปูดปาด ของครึ่งทางนะเลข5ครึ่งทางเนาะ แต่พี่ว่านี่10109นี่จะมาดีกว่านะ ในระหว่าง5นะ จริง แต่วันนี้ก็รู้สึกว่าเขาจะมาเยอะเหมือนกันนะ5เนาะ เอาละนะคะ เอาประมาณนี้ก็แล้วกันนะ ใครอยากได้ยินเสียงพี่ก็ฟังซะ ฟังให้จบด้วยนะ ฟังให้จบด้วยนะ ห้ามหนีกันนะ ใครคิดถึงอ่ะ แต่ก็แปลกนะ วันไหนไม่พูดทำไมคนเข้าดูเยอะๆ วันไหนพูดนี่ <laughs> สงสัย พี่ว่าคนเบื่อจริงนะ เบื่อจริงๆนะ ดูไม่จบหรอก แต่ถ้าพี่ไม่พูดแค่2นาทีนะ แต่ถ้าพี่พูดนะ5นาทีขึ้น พูดมากค่ะ พูดมาก ต้องบอกว่าพูดมากเลยเนาะ ต้องใช้คำนี้ เดี๋ยวพี่จะลองลงไอ้นั่นให้นะ เอาไหม หวยรัฐนะ หวยรัฐนะ <laughs> หวยรัฐนี่จะเข้าออมสินทุกงวดเลยนะ ทุกงวดเลยนะ พี่เคยบอกนะ ว่าหวยรัฐพี่นะจะ หวยรัฐบาลไทยแล้วเนาะ พี่ให้ทีไรไปลงโน่น ของออมสินนะทุกงวดเลย งวดที่แล้วก็040โอ้ เสียดายผุดๆ เสียดายมาก เสียดายมากค่ะน้องๆ040แล้วก็40พี่ให้400เนาะ ก็กลับแค่3กลับนะก็ได้แล้ว ไม่อยากจะพูด โอเคค่ะ ประมาณนี้ค่ะ นะคะ รวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ